ท้ายกันที่วงการ เอฟ ทรี
ค่ะ
คนนี้น่าจะรู้จักฮะแซนดี้ คลาวแก้วสตูวิก
โอ้โหจำได้เลยอ่ะเนาะ
<laughs> หน้าตาคล้ายๆพี่วีนิดนึงใช่ไหมฮะ
โอ้โหเหมือนมากเลยตรงที่เป็นผู้ชายเหมือนกันเนี่ยนะคะ
โอ้ อย่างอื่นนี่ไม่เหมือนเลยโอ้ลูกครึ่งไงฮะหล่อมากหล่อมากล่าสุดมีรายงานข่าวนะครับว่าตัดสินใจร่วมกับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเพื่อลงทำการแข่งขันใน
<laughs> ไม่เหมือนเลยค่ะ ลูกครึ่งมาเลยหล่อมาก ค่ะ
เอฟ ทรี
ค่ะ
อีกหนึ่งฤดูกาล
อืม
ก่อนที่จะขึ้นไปอยู่ใน จี พี ทู หรือว่าในระดับ สอง นั่นเองนะครับ
ค่ะ
โดยในวันนี้ก็มีรายงานเข้ามานะครับว่าแซนดี้ คาวแก้วสตูวิกนี่ตัดสินใจร่วมกับทางสปอนเซอร์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นและก็เดอะพิซซ่าคอมพานีดาคอนอินสเปคชั่นเซอร์วิสเซสและก็ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย
อืม ค่ะ
ในฐานะตัวแทนจากประเทศไทยนั่นเองครับ ลงทำการแข่งและก็มองว่าก็ในปีนี้ก็ยังคงอยากที่จะแข่งใน
อืม
เอฟ ทรี ต่อไปด้วย
ก็ยังอยู่กับต้นสังกัดเดิมนะคะก็คือ
ครับ
อาร์ พี Motorsport ค่ะส่วนใครอยากจะให้กำลังใจก็สนามแรกวันที่
ครับ อืม
สามถึงสี่ พฤษภาคมนี้แล้วค่ะ
ครับ
อืม